นะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับส่วนมากลำโพงยังไม่ ราคาลำโพงจะต้องไปสอบถามกับ ทาง โกดังเองนะครับเพราะว่าเขาไม่ติดราคาไว้นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดไปด้วยกันนะครับ ลำโพงญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ โซนี่นะครับ เป็นคู่นะครับตัวนี้ ไพโอเนียนะครับตัวนี้คู่นี้ อันนี้ก็เป็นไพโอเนียนะครับ เจนนอนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของลำโพงนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับเปิดเพลงดังมากเลยผมไม่แน่ใจว่าผมจะผ่านลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวยังไง พากเสียงใส่ทีหลังก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นโซนี่นะครับ โซนี่นะครับ เป็นของเดนนอนนะครับ อันนี้เป็นลำโพงของรถยนต์หรือเปล่านะ สาม ตัวนี้สภาพเก่ามากเลย ของเดนนอนนะครับ ของมันล้านนะครับตัวนี้มาล้าน ราคาตอนนี้ก็เป็นราคาที่ยังไม่ได้ลดราคานะครับเป็นราคาเต็มอยู่นะครับ โกดัง luckyhome ก็มีทั้งตู้ลำโพงนะครับ เครื่องเสียงแอมขยายต่างๆนะครับ เครื่องเล่น DVD เครื่องเล่น CD เครื่องเล่นแอม receiver นะครับ ตู้ลำโพงนะครับอย่างตัวนี้ก็ ไพโอเนียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของไพโอเนียนะ โอ้ตัวนี้สภาพสวยมากเลย เนี่ยนะครับ สภาพสวยเลยตัวนี้ ก็มีตำหนิบ้างนะ คู่นะอันนี้เป็น ของอะไรเนี่ย ผมจะพยายามให้ดู ช้าๆนะครับ ดูช้าๆนะครับจะได้เห็นรายละเอียด บางตัวผมก็อาจจะถ่ายไวไปสักหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงของ Panasonic นะครับเป็นของ ชุดของ Mini Compo นะ ก็เป็นตู้พวก แนว ตู้ลำโพงวินเทจแบบใหญ่ๆแบบนั้นนะครับก็เยอะนะ อันนี้คือต้องมาเช็คเองนะต้องมาเช็คเองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า บางตัวมันก็ยังไม่ได้ผ่านการ เช็คตรวจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ นะครับ นี่ให้ดูส่วนที่เป็นลำโพงนะครับ ลำโพงเยอะมากเลยเดี๋ยวผมเดินให้ดูทั่วๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรมากนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูเองนะครับ คือตอนนี้ของยังเต็มโกดังอยู่นะเพราะว่ามันยังเป็นวันแรกๆของการนำเข้ามานะครับ ของการลงของใหม่นะครับ ถ้า ราคาก็จะลดลงไปตามวันนะครับถ้าวันไหน มัน ถึงประมาณ 20% นะครับอันดับแรกเริ่มต้น 20% นะของเดนนอนนะครับ บางตัวก็สภาพยังเป๊ะอยู่เลยนะครับ โอ้ผมเหนื่อย ผมร้อนนะครับท่านผู้ชม ไพโอเนียนะครับไพโอเนีย โอ้สวยเลยตัวนี้ โซนี่นะครับ ไพโอเนียนะครับ บางตัวก็ผมไม่กล้าเปิดหน้ากากนะ เนชั่นแนลนะ โซนี่โอ้นี่โซนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ โซนี่นะครับ โซนี่ตัวนี้สวยมากเลย สภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ บางตัวก็คือสภาพยังดีอยู่เลยนะ ของ ออนเกียวนะ ออนเกียว อันนี้ของ นี่นะครับผมให้ท่านผู้ชมดู ตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับนี่ กิฟเลยดีกว่าตัวนี้กิฟเลยนะ เนี่ยดูดอก ไว้ยังแบบสวยอยู่เลยนะ ยังเป๊ะอยู่เลย ส่วนตัวนี้ก็ยังโอเคนะครับ นี่ลำโพงคู่นะครับขาตั้งด้วยของยามาฮ่านะครับ เซนเตอร์ นี่ก็เป็น บางตัวมันก็ยังสวยอยู่นะท่านผู้ชมบางตัวยังดีๆอยู่เลยนะ ต้องมาดูนะครับต้องมาดู นี่ตัวนี้ของ ฝาไม่รู้มีหรือเปล่านะตัวนี้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบเปิดเหรอ ดอกยังสวยอยู่เลยนะ ตัวนี้เป็นซับวูฟเฟอร์ของไพโอเนีย 3D นะครับ ท่านใดซื้อไปแล้วนะครับก็เอาไปลองได้นะครับถ้าช่วงนี้ ยังไม่ลดราคานะครับก็จะมีลด 20% 30% 40% นะครับไปจนถึง 90% นะ ถ้า 90% นั้นก็คือ ท่านผู้ชมต้องเหมานะครับไม่สามารถเช็คได้นะครับ อันนี้เขาพลิกขึ้นด้านหลัง นี่คู่นี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะ เนี่ยคู่นี้ ของอะไรนะ ของไพโอเนียนะครับไพโอเนีย อันนี้ก็ของไพโอเนียเหมือนกันนะครับ ผมจะให้ดูช้าๆนะเพราะมีบางคนมี FC คอมเมนต์ว่าผมถ่ายไวนะ คือบางทีผมก็ร้อนนะครับผมร้อนมากด้วย นี่ ตัวนี้ของ ดอกก็ยังมีตำหนิอยู่เยอะพอสมควรนะ พวกนี้มันเป็น ลำโพงแนววินเทจนะครับ นี่อันนี้สภาพยังดีนะ สภาพยังดีเลยนะครับผมให้ดู ดึง สภาพยังดีเลยอันนี้ของยามาฮ่านะครับยามาฮ่า โอ้รู้สึกจะเป็นหนังนะ แล้วก็จะมีขอบด้านข้างแบบนี้ด้วยนะ สูงมากเลยนะ ผมให้ดูช้าๆนะครับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะ ตัวนี้เป็นของอะไรอ่ะ เป็นตู้ไม้นะ เนี่ยครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนของลำโพงนะครับนะลำโพง ลำโพงอยู่ฝั่งนี้เลยเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ต่อนะครับ โอ้สวยเลย ผมเห็นแล้วผมก็อยากถ่ายรูปนะครับมันสวยนะ มันสวยนะ นี่ไปให้ดูช้าๆวันนี้ครับช้าๆเลยไม่รีบนะครับวันนี้ไม่รีบ วันนี้ให้ดูช้าๆไปเลยนะครับ ให้สมใจท่านที่เป็น แฟนคลับของลำโพงแนวญี่ปุ่นนะ วันนี้ผมให้ดูช้าๆเลยนะไม่ไปไหนแล้วล่ะ ตอนแรกว่าจะไปตลาดสังกะสีผมคงคิดว่าผมไม่ไปแล้ว สวยมาก ให้ดูรายละเอียดนะครับ โซนี่นะครับตัวนี้ สภาพยังโอเคนะตัวนี้โอ้ไม่โอเคว่ะท่านผู้ชมเหมือนมันตรงนี้มันจะขาดนะครับ เนี่ย ไม่โอเคนะแต่ก็สวย นะไป บางตัวมันก็เหมือนกับว่า เป็นลำโพงวินเทจที่ อาจจะมีอายุ ในการเก็บนานหรือเปล่านะครับ บางตัวมันก็สวยนะแต่ว่ามันสภาพมันไม่พร้อมใช้หรือเปล่านะ อย่างพวกเนี้ย มันพังหมดแล้ว เนี่ย สภาพมัน จะฟังได้ไหมอ่ะ แต่ตัวนี้สวยอยู่นะ อันนี้ของอันนี้สวยอยู่ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดอยากจะดูว่ามันเป็นรุ่นไหน สภาพสองตัวนี้ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้เนี่ย เสียงเป็นยังไงยังไม่รู้นะ อันนี้เป็นเคนวูดนะครับ ไปเดินไวๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดนนอนนะครับตัวนี้ เดนนอนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ DS35B ออนเกียวนะครับตัวนี้ นี่เป็นของ อะไรเนี่ยตัวนี้